COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับเช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ ขอเงียบพระกรรณฟังเสียงข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และการที่ข้าพระองค์ชูมือขึ้นอธิษฐาน เป็นเหมือนของถวายเวลาเย็น ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์ ขอทรงเฝ้าระวังประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ ขออย่าให้ใจข้าพระองค์เอนเอียงไปหาสิ่งชั่วใดๆ ที่จะทำการอธรรมต่างๆ ร่วมกับคนที่ทำความชั่ว และขออย่าให้ข้าพระองค์กินของโอชาของพวกเขา ขอให้คนชอบธรรมตีและตักเตือนข้าพระองค์ด้วยความเมตตา น้ำมันดีอย่างนั้น อย่าให้ศีรษะข้าพระองค์ปฏิเสธเลย เพราะข้าพระองค์ยังอธิษฐานต่อสู้ความอธรรมของเขาทั้งหลายอยู่ บรรดาผู้พิพากษาของพวกเขาถูกโยนลงข้างหน้าผา และพวกเขาจะได้ยินถ้อยคำของข้าพระองค์ว่าเป็นถ้อยคำไพเราะ เหมือนหินโม่ที่แตกหักอยู่บนแผ่นดินฉันใด กระดูกของพวกเราก็กระจายที่ปากแดนคนตายฉันนั้น ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ ดวงตาข้าพระองค์เพ่งไปยังพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขออย่าทรงให้ข้าพระองค์รับอันตราย ขอทรงป้องกันข้าพระองค์จากกับที่พวกเขาวางดักข้าพระองค์ และจากบ่วงแร้วของผู้ทำชั่ว ขอให้คนอธรรมตกลงไปด้วยกันในตาข่ายของตน แต่ขอให้ข้าพระองค์ผ่านพ้นไป จากพระธรรมบทนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันคือ การขอให้พระเจ้าเข้ามาควบคุมคำพูดและความคิดของเรา ในข้อที่สาม เราจะเห็นว่าดาวิดขอให้พระเจ้านั้นตั้งยามเฝ้าปากของเขา เพื่อไม่ให้เขาพูดในสิ่งที่ผิดพลาด หรือเป็นสิ่งที่อันตรายต่อผู้อื่น และนี่แหละเป็นบทเรียนที่ให้เรานั้นใส่ใจในการพูดและความคิด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เรามีโอกาสที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้า สิ่งที่สองที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือ การที่ให้เรานั้นหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายและการล่อลวงต่างๆ ในข้อที่สี่เราจะเห็นคำอธิษฐานที่ขอให้หัวใจของเรานั้นเองจะไม่ถูกล่อลวงไปในทางที่ชั่วร้าย ในตรงนี้เป็นเสมือนบทเรียนที่สอนให้เรานั้นรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์และห่างไกลจากการทำบาป บทเรียนต่อมาที่เราได้เรียนรู้ร่วมกัน คือการยอมรับคำตักเตือนอย่างอ่อนโยน ในข้อที่ห้า เราจะเห็นว่าดาวิดได้แสดงความพร้อมที่จะรับคำตักเตือนหรือการแก้ไขจากผู้อื่น โดยเขามองว่าการตักเตือนนั้นเป็นเหมือนน้ำมันที่รักษาหัวใจของเขาให้บริสุทธิ์ เป็นบทเรียนที่ให้เรานั้นได้เรียนรู้ที่จะมีหัวใจที่ถ่อมลง และรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น และสิ่งสุดท้ายที่เรานั้นได้เรียนรู้ร่วมกัน คือการวางใจในพระเจ้าในเวลาที่เผชิญอันตราย ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ แสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาพระเจ้าในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือเวลาที่เผชิญหน้ากับศัตรู ดาวิดวางใจพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเหลือและเข้ามาปกป้องเขา ในส่วนนี้เป็นบทเรียนที่สอนให้เรานั้นมีความเชื่อมั่นและไว้ใจพระเจ้าในเวลาที่เราเผชิญความยากลำบาก เราอธิษฐานร่วมกันนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ วันนี้ลูกขออธิษฐาน ขอที่พระองค์จะเฝ้าปากของลูก และก็เข้ามาควบคุมคำพูดของลูก ให้เป็นคำพูดที่บริสุทธิ์ เป็นคำพูดที่ดีถวายเกียรติพระองค์ อย่าให้ลูกนั้นจะพลาดพลั้งในการพูดในสิ่งที่ทำลายผู้อื่น และลูกขอพระเจ้าที่จะเข้ามาพิทักษ์หัวใจของลูก ให้ห่างไกลจากความชั่วร้ายและการล่อลวงต่างๆ อย่าให้ลูกนั้นได้มีส่วนในความบาปไม่ว่าจะน้อยหรือจะใหญ่ ขอพระเจ้าทรงรักษาชีวิตของลูกให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ขอพระองค์จะประทานหัวใจที่ถ่อมลง เป็นหัวใจที่ยอมรับการตักเตือน เป็นหัวใจที่ยอมรับการแก้ไขและรับการสร้างชีวิต ลูกขอขอบคุณพระองค์พระเจ้า ขอพระองค์จะเข้ามาสร้างชีวิตลูกให้เติบโตขึ้นในเส้นทางของพระองค์ ในเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์พระเจ้า ในทุกวันคืนลูกขอขอบคุณ และลูกขออธิษฐานพึ่งพาพระองค์ในเช้าวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน